ข่าวด่วนอีกแล้วคุณผู้ชมเกมOnmyoji Arenaกำลังจะทำเป็นแบบ Open World อาร์ พี จี เนี่ยคุณผู้ชมดูภาพซะก่อน นี่คือเป็นตัวอย่าง ซี จี Trailer นะครับผม เปิดตัวเกมใหม่เป็นเกม Onmyoji Arena แบบ อาร์ พี จี แบบ Open World นะ โอ้โห สวยจัดๆคุณผู้ชม อ่า นี่เป็นชูเทนโดจินะครับ น่าจะกำลังเป็นละคร เอ้า โยริมิสึนะฮะ มินาโมโตะนะครับผม แห่งตระกูลมินาโมโตะนะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นละครคาบุกินะครับผม อ่า แล้วก็นี่นะฮะ มีคน อุ้ย ไอโชโดเดะโคเดะนะฮะ เฮ้ย นี่มีตัวดีดพิณด้วยคุณผู้ชม อ๋อ แล้วนี่นะฮะ
娯楽の一種とはいえ、
หุ่นกระบอกนะครับผม
あの男は
อ่า เฮ้ย ซาโทริ นั่นฮันเนียหรือเปล่าเนี่ย
このような了承を
โอ้โห อย่างเท่นี่ดีดพิณนะฮะ
台無しにしてはなりません。
นี่โคโซเดะโนเทะนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นตัวใหม่นะ ไม่เคยเห็นนะ เฮ้ย นี่ยังกับพี่ไผ่ โอ้ย อย่างเท่คุณผู้ชม อ๋อ โอ้โห อยากเล่นเลยอ่ะ สวยจัดๆนะคุณผู้ชม อือหือ
源氏の栄光を取り戻すのは私だ。
โอ้โห มินาโมโตะนะฮะ เดี๋ยวมีข่าวเพิ่มเติมเดี๋ยวจะมารีบชี้แจงเลยนะฮะกับเกมนี้